M. Uh, X.
ต่อไปนะฮะผมจะมาถามบุคคลสำคัญอย่างยิ่งของปีสามเรานะฮะ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อหลงครับ
แนะนำยศตัวเองนะฮะ
อ่า หลง อี ที ซี สิบสี่ครับ
อ่าประธานรุ่นสิบสี่
ครับผม
ให้คุณพูดเกี่ยวกับความรู้สึกในใจให้ที่มีต่อพี่ปีสี่ของเราหน่อยครับ
ฮะระหว่างปีสี่กับพวกเราปีสามนะ
ครับ
ก็พี่เขารับน้องเราก็รู้สึกดีฮะ
อืม
ก็คือรุ่นพี่ก็ให้อะไรหลายๆอย่างกับเรานะ
ครับครับ
บางครั้งเราก็ดื้อบ้างฮะ
อืม
ไม่ไม่ค่อยฟังรุ่นพี่สักเท่าไหร่โดยเฉพาะพี่ลมฝนนะฮะ
เออ
ฮะเราก็รั้นๆบ้างฮะแต่สุดท้ายเราก็ยังไงก็รักพี่เคารพพี่ทุกคน
อวยพรให้กับพี่ปีสี่ของเราหน่อยฮะ
ฮะก็จบไปแล้วก็อยากให้พี่มีงานทำที่ดีแล้วก็อย่าลืมน้องๆทุกคนฮะที่ขอรอตามรอยรุ่นพี่ทุกคนครับ
ครับโอเคสุดท้ายแล้วสามคำจัดให้พี่เขาหนักๆครับหลง
รักจุงเบยฮะ
รักจุงเบยเย้เค
สวัสดีครับพี่ต้องครับ
พี่ตองนะฮะ
ต้องต้องต้องครับ
ต้อง
ต้องครับต้อง
ต้อง
ครับเนี่ย
ต้องหรือตอง
ต้องครับความรู้สึกครับถึงเราจะไม่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาถึงเราจะอยู่ห่างกันครับแต่รุ่นพี่ก็คอยดูแลเรามาเรื่อยมาครับ
อืม ครับ อืมมาเรื่อยนาน
เรื่อยนานครับ
เรื่อยนานแปลว่าอะไรครับ
ดูแลมานานครับสามปีสี่ปีครับประมาณนั้น
อ๋อ โอเคครับอย่าต่อยกูนะฮะ
พี่ปีสี่เราครับก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็
ครับ
แม้ตอนนี้ครับยังไม่ได้ไม่ค่อยได้เจอกันก็ยังคงคิดถึงกันเสมอ
อืม อวยพรให้กับพี่ปีสี่ของเราหน่อย
ก็อยากขอให้พี่ๆทุกคนนะครับจบไปมีงานมีการทำเงินเดือนแสนอัพนะครับ
โอ้ยสุดยอด
ครับขอให้ได้งานดีๆมีงานการทำมีเงินเดือนสูงๆครับแล้วก็เอามาเลี้ยงลูกน้องเลยครับ
จบจริงเปล่า
โชคโชคดีครับ
คืออะไรวะ
โชคดีครับชื่อฟ้าทำไมเสียงหลอนยังฮะ
ไม่ค่อยสบาย
อ๋อไม่ค่อยสบายนะครับ
ก็พี่มีความน่ารักนะคะ ก็ถนอมน้อง
อืม
รักน้องเป็นอย่างดีค่ะ
ชื่อต้นครับ ก็รู้สึกประทับใจมากครับ ตั้งแต่ได้เข้ามาในช่วงปีหนึ่งครับ
ครับ
พี่ปีสี่ก็สอนน้องได้ดีมากครับให้รักกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็รักพี่ปีสี่
พี่ปีสี่นะครับ
ขอให้พี่ปีสี่ทุกคนโชคดีจบแล้วมีงานทำนะคะประสบความสำเร็จในชีวิต
ก็ต่อไปครับขอให้พี่นะครับที่จบแล้วก็ขอให้ได้งานทำที่ดีนะครับ มีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินเดือนเยอะๆนะครับ
ขอให้พี่ปีสี่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็มีการมีงานทำแล้วก็หาเงินได้เยอะๆกลับมาหารุ่นน้องที่บ้างนะคะแล้วก็ขอให้สำหรับพี่ตาวปีสี่นะคะขอให้พี่ตาวโชคดีในในชีวิตในชีวิตค่ะ
ขอให้พี่ได้งานทำที่ดีแล้วก็อย่าลืมรุ่นน้องนะคะ
โอเคค่ะข้อสุดท้ายค่ะสามคำจัดให้พี่เขาหน่อยค่ะ
น่ารักเวอร์
พี่แอม
รักสุดๆครับ
รักสุดๆ
โชคดี
โชคดีค่ะ
ค่ะลูกน้ำค่ะ
เยี่ยมค่ะ
โอเคผมมีคำถามอยู่สามคำถามจะถามคุณทั้งสามคนนะครับคำถามแรกครับคุณเดช
คำถามแรกคือ
รู้สึกไงคะก็ดีใจด้วยค่ะเรียนมาก็ลำบากค่ะจบไปก็ถือว่า ยินดีด้วยค่ะ
เออโอเคน้ำครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นรุ่นน้องที่นี่พี่พี่น่ารักทุกคนค่ะ
โอเคคุณฝนครับ
รู้สึกว่าพี่ปีสี่น่ารักทุกคนนะคะสวยหล่อกันหมดเลย
โอเค
ขอให้พี่จบไปมีงานทำดีๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปค่ะความสุขมากค่ะ
เย้
ข้อแรกนะคะขอให้พี่โชคดีข้อที่สอง ขอให้พี่มีงานทำข้อที่สามขอให้พี่มีเงินเดือนเยอะๆข้อที่สี่ขอให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ค่ะ
เย้
ขอให้มีงานทำแล้วก็มีความสุขค่ะ
อ่า
ขอสามค
สามครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ำตอบ
อ่ะอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่าเนี่ยเหมือนกันเดี๋ยว
รักพี่เวอร์อ่ะ
อ่า
เวอร์เวอร์เออ
ปุ๋ยค่ะ
อ่ะอยู่ห้องไหน
ปุ๋ยค่ะ อยู่ห้อง B ค่ะ เทคโน B ค่ะ ก็ขอให้ได้งานทำเร็วๆนะคะ กลับมาก็อย่าลืม
ห้องน้ำหรือ
มาพัฒนาศึกษาศาสตร์ของเราด้วยนะคะแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะคะ ที่จบไปแล้วเดี๋ยวน้องจะตามไปอีกค่ะ
โอเคเอา
เอาปิ๊ก
ขอให้พี่มิ้มมีความสุข ขอให้พี่รหัสหนูมีความสุขแค่นี้พอแล้ว
โอเค
ฝากฝากถึงพี่ถามด้วยนะครับว่าถ้าอยากเจอผมอ่ะเจอได้นะจบจบผมอ่ะรถถังฝั่งน้องเสือ
ต่อไปพี่รหัสคนที่สองนะขอให้พี่หอยมีความสุข ประสบความสำเร็จหล่อๆรวยๆมีลูกชิ้นมีขนมปังอะไรเยอะๆขอให้พี่ป๊อปมีความสุขขอให้อ้วนๆผอมๆเหมือนเดิม
โอเคต่อครับ
ขอให้พี่มีความสุขครับ
ขอให้พี่ทางผมสวยๆนะครับแล้วเจอได้ครับผม รถถังฝั่งน้องเสือบูจุ๊บจบ
สามค
โชคดี
ำสองคำเงื่อนสองเอาสาม
ให้โชคดี
โอเค
รักนะจุงเบยเฮ้ยรักจุงเบย
เออ
รักปีสี่
เฮ้
มากครับ
เฟิร์นค่ะ
ห้องไหนฮะ
ห้องบีค่ะ ค่ะก็รักพี่ทุกคนนะคะ แล้วก็เคารพรักเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันค่ะ
ค่ะก็รู้สึกรักพี่ๆนะคะ ขอบคุณที่ดูแลกันมาโดยตลอดนะคะ
อ่ะมีวีพี่คนไหนเป็นพิเศษป่ะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรสั้นๆง่ายๆรักพี่วะ
อ่า
ขอให้ได้ที่ทำงานดีๆตามที่ตั้งใจเงินเดือนขึ้นทุกปีทุกปีจนถึงแบบไม่ทีที่สิ้นสุด
โอ้โหสุดยอดสุด
ค่ะขอให้พี่ๆทุกคนนะคะได้งานทำนะคะอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆหมื่นห้าอัพค่ะ
ๆครับ
จบไปแล้วนะคะก็ขอให้พี่ได้งานทำดีๆทำตัวมีประโยชน์มีสาระบ้างนะคะ
อะไรดีอะ
อะไรดีอ่ะเอามาดิ
เอาใหม่
เอาเร็วๆสามครั้งครับ
ดีค่ะ
โคตรหลักพี่
ไป
ดีเถอะ
ชื่
อกิ๊กค่ะ
ชื่อกิ๊กนะฮะอยู่ห้องไหนครับ
ห้องซีค่ะ
พูดดังๆดิฮะ
ห้องซีค่ะ
ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
ไปดิ
มันสุดยอดมากค่ะ
สุดยอด
นี่คืออะไรอธิบาย
พี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็ดีกับเรามากแล้วก็ขอบคุณที่รักกันที่อยู่ด้วยกันกิ๊บโนซี
คุณมีความรู้สึกยังไงกับพี่ปีสี่ของเราบ้างครับ
รักนะจุบุจุบุ
อ่าโอเค
จุ๋มค่ะ
ชื่อจุ๋มนะฮะอยู่ห้องไหนครับ
เทคโนโลยีค่ะ
โอเคเทคโนโลยีพูดดังๆนี่ฮะ
เทคโนโลยีค่ะ
โอเค
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ก็
โย่โย่
อวยพรให้พี่ๆทุกคนมีงานทำแล้วก็โชคดีแล้วก็ฝากถึงสายรหัสเจสามของเราขอให้มีงานทำเร็วๆนะคะ
โอ้ยหัวตะกี้นะ
ขอให้พี่มีขอให้พี่มีงานทำดีๆรับหนูเข้าทำงานด้วย
อ่าโอเคสุดท้ายแล้วสามคำให้กับพี่เขาครับ
หนึ่งสองสาม
จบแล้วดิ
อ่าโอเค
อะไร
โคตรอิจฉา
เออสามคำจัดมาเต็มๆให้พี่เขาครับ
หนึ่งสองสาม
มันร่อยแรง
ปิ้นห้องไหนฮะ
ห้องไหนบอกดังๆห้องไหน
ห้องสี่
ผมมีคำถามอยู่สามคำถามเป็นคำถามแรกครับคุณเทน
คุณจะจบปีสี่ไหม
จบดิ
เฮ้ยไม่ใช่คำถามแรกคือรู้สึกไงกับพี่ปีสี่ครับ
ก็โอเคค่ะยินดีด้วยจบแล้ว
รู้สึกดีนะก็ดีอ่ะมีมีพี่เป็นรูมเมทด้วย
เอาแล้ว
โอเคน่ารัก
ดีดี
เออ
อวยพรอวยพรพี่ปีสี่
โชคดีพี่พอแล้ว
มีความสุขแล้วกันนะพี่อยากได้ที่ไหนก็ได้
เอออะไรจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
สั้นอย่างว่า
หลอนมากอ่ะ
ขอให้พี่มีความสุขมีงานทำรวย
ๆฮะแค่นั้นเหรอ
แค่นี้ขอสามค
บายบายบาย
ำหนึ่งสองสาม
ดีใจด้วย
ขอสามคำ
กูทำไมวะ
หมดเวลาครับเอาสุดท้ายขอสามคำ
ข้าวขาหมูข้าวขาหมู
ชื่ออะไรครับ
ชื่อติ๊กจอนครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก่งครับ
มีความรู้สึกยังไงกับพี่ปีสี่ของเราบ้างครับ
ดีครับ ดีนะครับ
ก่อนรุ่นพี่ครับ
โชคดีครับ
โชคดีครับ
สามคำให้กับพี่ครับ
เลี้ยงกูบ้าง
ครับผม
รู้สึกยังไงกับพี่ปีสี่ครับ
รู้สึกยังไงครับ อย่างแรกเลยที่บอกก็คือขอบคุณพี่ปีสี่มากนะครับ ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดนะ ถ้าเกิดไม่มีพวกพี่นะครับ พวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะครับ ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมาตลอด ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะ เสียงด่า เสียงขอบคุณ เสียงปรบมือทุกอย่างนะครับ ขอบคุณพี่ๆจริงๆนะฮะ ครับผม
ก็รู้สึกว่าพี่เป็นพี่ครับ ก็คือเข้ามาก่อนแล้วต้องให้ความเคารพนะนี่จบไปแล้ว ก็ขอบคุณครับที่วากจนผมกลัวตั้งแต่ปีหนึ่ง
อ่า
ขอบคุณที่รอรับน้องทุกกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆที่ผ่านพ้นไป
ครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ชาติหน้ามีจริงก็เกิดเป็นพี่น้องกันอีกนะครับ
ไอ้ถั่วต้ม อ่า โอเค ก่อนอื่นเลย ผมก็ขอพนมมือก่อน
อาพนมด้วยครับ
ครับผม ขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัยครับ
คุณพระศรีรัตนตรัยเพิ่งเรียนมานะฮะ โอเค จงปกป้อง
ปกป้องครับ
ปกป้องครับ คุ้มครอง
คุ้มครองครับ
คุ้มครองพี่ๆทุกคนนะฮะ ให้ปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งหลาย ขอให้พี่มีงานทำดีๆ เจริญรุ่งเรือง ทั้งการงาน อาชีพ เรื่องครอบครัวที่อาจจะมีในอนาคตต่อไปนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมพวกน้องๆด้วยนะกันนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณด้วยฮะ
มันแย่งผมพูดหมดแล้วครับ
อ่ะ
เหมือนเพื่อนเลยครับ
โอเค เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันครับ
สุดท้ายแล้วสามคำ
ฮาเลมเช็ค
อ่า โอเค ของผม อ่า อ่า
บ๊ายบาย
และช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าเราไม่มีคนนี้ก็ไม่มี วี ที อาร์ นี้นะฮะ เขาเป็นใครไม่ได้ เขาคือผู้กำกับ วี ที อาร์ ของเราที่ทำให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับ ให้พี่ได้ดู เขาคนนั้นก็คือ ไอ้แหลม
นี่ครับนนท์ครับไม่ใช่แหลม
นั่นเองนะฮะ อ่า โอเคครับ อ่า ผมก็ได้ถามทุกคนจนหมดแล้ว เขาก็ได้ตอบกันดีๆแล้ว เหลือคุณเนี่ย
ครับ
ผม
ก็ตั้งแต่วันแรกนะครับ ก็รู้สึกดีนะครับ ที่ได้มาอยู่ในคณะนี้นะครับ ก็ขอบคุณรุ่นพี่นะครับ ที่คอย take care ตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่รหัสพี่ครีมนะครับ ที่คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ครับ
อ่ะ
ก็รู้สึกดีที่ได้อยู่คณะนี้ครับมี
อ๋อ
มีพี่เป็นรุ่นพี่ครับ
ครับ อืม
ขอให้พี่นะครับ มีงานทำดีๆนะครับ แล้วก็รวยแล้วก็กลับมาพัฒนาคณะคณะของเราด้วยนะครับ
อืม
ก็ขอให้พี่โชคดีครับ
โอ้สามคำครับ ขอเจ๋าเจ๋าเลยสุดท้ายแล้วคุณต้องคุณเป็นคนปิดท้ายสุดท้ายแล้วสามคำจำๆให้พี่เขาหน่อยครับ แม่งเจ๋งว่ะ โอเค ขอบคุณครับ
Escándalo ciento. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo.
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่